เมื่อนี้ลูกหลานมาเล่นน้ำยายบวนนะครับ ก็มีน้องอาเฉินนะครับ มีน้องตะวันมีน้องเซเว่นเฉินทำอะไรครับเคาะเป๊กๆเหรอ
เอาดึงขึ้น
ดึงดึงดึง
ดึงใส่ที่บน
เจ๊ใช่ ลงช่วยลงช่วยมีชัยชโย เราเพลงชาติด้วยประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยลงช่วยลงช่วยมีชัยชโย ลองได้ปะ
ผู้ใดว่าลองเจ้าฉี่ เอาลองให้ไหนแต่ว่าลองให้เบิ่งนะ
ตะวันลองด้วย ประเทศไทยเชิญลองนะเชิญประเทศไทย เซเว่นมาลองด้วยเซเว่นประเทศไทยรวมมาเนื้อชาติเชื้อไทย ลงช่วยลงช่วยมิชัยชโย ลองด้วย ใช่ ไม่ยันหรอก
ข้าสายยาง